อย่าดูถูกเงินเกษียณอันน้อยนิดของสามีฝรั่งนะคะ ต่างชาติเนาะต้อยว่าทุกประเทศแหละ คนที่อยู่ในวัยเกษียณอ่ะเขาจะมีเงินเกษียณนะคะ อันนี้บอกไว้เนาะเผื่อว่าบางคนที่แบบว่า อยากได้สามีฝรั่งเอาแบบไหนดีนะคะ ถ้าคุณอยากสบายเนาะอยากได้ตังค์หรือว่าอยากให้สามีเลี้ยงอย่างเงี้ย เอาวัยเกษียณนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเขามีเงินเกษียณนะคะ แต่ถ้าอยากได้ฝรั่งหนุ่มๆเนาะคุณก็ต้อง สั่นสะเทือน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมียฝรั่งในบ้านนอกนะคะ วันนี้อยู่นอกบ้านแล้วก็ออกมาดื่มกาแฟที่เดิมนะคะ เถียงนาน้อย <laughs> ตรงนี้นะคะ ต้อยออกมาก็แม่เพิ่นก็กำลังนึ่งข้าวอยู่นะคะ แล้วก็แกเตรียมน้ำร้อนไว้ให้แล้วนะ โอ้โหดีใจมากเลย ตอนแรกต้อยก็ไม่รู้ว่าจะออกมาหรือเปล่านะคะ แต่ว่าแกจะเตรียมไว้ให้ ถ้าต้อยออกมาก็จะได้ดื่ม ถ้าไม่ออกมาแกก็เทน้ำอันนั้นทิ้งไปนะคะ ก็เลยต้องออกมานะคะ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายด้วย คลิปนี้นะคะ จากที่ต้อยได้มาพูดเมื่อวานนี้เรื่องการทำหนังสือสำเนาทะเบียนบ้านเล่มเหลืองนะคะ แล้วทีนี้ต้อยพูดถึงเรื่องเกษียณเนาะ แล้วก็ได้ทิ้งท้ายไว้ว่าจะมาเล่าเรื่องเงินบำนาญของสามีของต้อยนะคะ อย่าดูถูกเงินเกษียณอันน้อยนิดของสามีฝรั่งนะคะ อันนี้ต้อยไม่ได้ดูถูกนะ แต่ว่าสามีต้อยแกแบบ เรื่องมากกว่าจะขอได้แล้วมันเรื่องมากแกก็เลยแบบท้อแล้วก็เรียกว่าหงุดหงิดอ่ะ แกก็เลยบอกไม่เอาละประมาณนี้นะคะ เรื่องก็มีอยู่ว่าหลังจากที่เราย้ายมาอยู่เมืองไทยเนาะ และสามีของต้อยก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เงินเกษียณ อันนี้เรื่องจริงนะคะ พูดจริง เพราะฉะนั้นเหมือนที่ต้อยบอกเนาะว่าตอนนั้นเขาก็แบบดูแลเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยดูแลทุกอย่างไว้ให้ต้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เขาจะเป็นอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเขาไม่คิดว่าเขาจะมีอายุยืนถึงช่วงอายุเกษียณนะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่เขาทำงานเขาก็จะ อันนี้บอกตามตรงว่าแทบจะไม่อยากจ่ายภาษีอะเวลาที่ต้องจ่ายภาษีทีไรแกก็จะหงุดหงิดตลอดนะคะ เพราะแกคิดว่าชีวิตนี้เขาคงจะไม่ได้ใช้เงินเกษียณนะคะ แล้วทีนี้พอถึงตอนอายุ 65 นะคะ ที่ประเทศของเขาก็เขาส่งจดหมายมาให้สามีของต้อยนะคะ คุณพร้อมที่จะรับเงินเกษียณไหม แต่ว่าคุณจะต้องยืนยันที่อยู่อาศัยนะคะ นี่แหละคือที่มาของหนังสือสำเนาทะเบียนบ้านเล่มเหลืองนะคะ แต่ว่าตอนนั้นสามีของต้อยก็ ไม่รู้ว่าจะยืนยันที่อยู่อาศัยยังไงนะคะ ตอนนั้น มันเป็นเรื่องที่แบบยุ่งยากมากนะคะ อันนี้คลิปนี้อาจจะยาวนะคะ ถ้าใครไม่ชอบฟังเรื่องยาวก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปนะคะ แต่ถ้าฟังไม่เข้าใจแล้วอย่าถามต้อยนะคะ ว่าต้อยพูดอะไรบ้าง เพราะว่ามีบางคลิปเนาะ ต้อยเล่าหมดแล้วอะแล้วไปเจอคอมเมนต์ถามมา ซึ่งในคลิปก็พูดไปแล้วนะคะ อันนี้ ก็เลยบอกไว้ก่อนนะคะ แล้วทีนี้ พอเขาได้รับหนังสือนี้มา เขาก็เลยติดต่อไป ที่ตามอีเมลที่เขาให้นะคะ แล้วสรุปว่าเขาให้สามีต้อยยืนยันที่อยู่อาศัย แล้วก็ยืนยันว่ายังมีชีวิตอยู่นะคะ โดยการทำยังไงล่ะ <laughs> ยืนยันที่อยู่อาศัย เขาก็เลยตัดสินใจที่จะไปที่ สถานทูตเนเธอร์แลนด์ เขาเรียกว่าสถานทูตหรือกงสุลต้อยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ การที่เราจะเข้าสถานทูตเนาะ ไปติดต่อเกี่ยวกับ เรื่องต่างๆเนี่ยจะต้องทำการนัดไว้ก่อน ก่อนที่จะไปแกก็คิดเหมือนกันว่าเออจะไปหรือไม่ไปเพราะว่าเราต้องนั่งเครื่องไปนะคะ นั่งเครื่อง ที่ร้อยเอ็ดไปลงที่กรุงเทพแล้วก็ จองเครื่องไปกลับในวันเดียวกันอ่ะ มันจะยุ่งยากนิดนึงและแกก็คิดว่าแกคงจะได้ไม่เยอะนะอย่างมากนะคะ อย่างมากแกน่าจะได้ประมาณเงินเกษียณนะคะ เดือนละ 3,000 บาท แกคิดนะคะว่าไม่น่าเกินนี้อาจจะน้อยกว่านั้น อาจจะได้ประมาณ 2,000 หรือว่า 1,000 ประมาณนี้เนาะ แกก็เลยบอกต้อยว่าเออไม่เอาดีกว่า เพราะว่าค่าเครื่องค่าเสียเวลาไปนั่นนู่นนี่ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะดำเนินการเสร็จหรือเปล่า แต่ต้อยคิดว่าอะถ้าคุณได้เดือนละ 3,000 ปีหนึ่งคุณก็ได้ละ 30,000 เอานะ คุณอาจจะมีชีวิตที่ยืนยาวก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะต้อยก็เลยชวนเขาไปนะคะ ก็เลยซื้อตั๋วเครื่องบินไปกลับ มีอีกเหตุผลหนึ่งที่เขาจะไปจริงๆ ก็คือเขาจะไปซื้ออาหารนะคะ เพราะว่าแถวมุกดาหารเนี่ยจะซื้ออาหารฝรั่งยากมากนะคะ อย่างเรามีโรบินสันนะคะ แล้วก็มีท็อป ตอนที่เปิดใหม่ๆอ่ะมีทั้งชีสทั้งแฮม ทั้งเนื้อที่นำเข้าจากต่างประเทศนะเนื้อออสเตรเลียอย่างเงี้ย ซึ่งสามีต้อยชอบมาก แต่หลังจากนั้นมาเขาก็ไม่นำเข้าแล้ว เพราะว่าอาจจะไม่มีคนซื้อนะคะ ก็เลยทำให้เรื่องอาหารการกินของสามีอ่ะ จะลำบากนิดนึง แล้วแกก็เลยคิดว่าอ่ะโอเคไหนๆก็จะเข้าไปที่กรุงเทพแล้ว <laughs> มันนอกเข้ากรุงเนาะ ก็จะไปซื้ออาหารมากักตุนไว้ด้วยแกก็เลยคิดอย่างนี้แล้วก็เลยอ่ะตัดสินใจไปนะคะ ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 4นะคะ เพราะว่าขึ้นเครื่องก็ประมาณ7โมงเช้า แกก็จะไปกินแมคโดนัลล์นะคะ เพราะว่าที่มุกดาหารก็ไม่มี แล้วทีนี้ก็ไปถึงสถานทูตนะคะ พอไปถึงสถานทูตเนเธอร์แลนด์เนาะเขาก็เข้าไปคุยนะคะ มีเวลานัดให้ด้วยเนาะ เข้าไปคุยประมาณไม่ประมาณ2นาทีนี่แหละ แล้วก็ออกมาสรุปว่าสามีต้อยแบบ โมโหมาก เพราะว่าทางสถานทูตไม่สามารถช่วยอะไรได้ มีแค่แนะนำว่าคุณจะต้องไปหาหลักฐาน แสดงที่อยู่อาศัยมานะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะดำเนินการให้อย่างไร นั่นแหละค่ะคือเหตุผลนะคะ ซึ่งสามีต้อยก็ออกมาแล้วแกบอกว่า ไม่เอา ไม่เอาแล้วนะคะ ที่มากรุงเทพครั้งนี้ก็ถือว่ามาซื้อกับข้าวแล้วกันแกก็ไปซื้ออาหารฝรั่งเนาะใครที่อยู่ในเมืองในกรุงเทพในเมืองที่เจริญถือว่าโชคดีมากๆนะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่บ้านนอกเนี่ยหาซื้อยากมากนะคะ สรุปว่าเราก็ได้อาหารแล้วก็กลับมาถึงบ้าน แกก็บอกว่าแกไม่เอาแล้ว ช่างมันเถอะ ตังแค่นี้ไม่เอาละ แกว่าตังแค่นี้ของแกนะคะ ก็คือประมาณ 3,000 บาทเนี่ยแกไม่เอาแล้ว ต้อยก็เลยแบบยังอยากได้อยู่นะ <laughs> ต้อยยังอยากได้อยู่ขี้เหนียวไง มันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะได้ แล้วถ้าเราสามารถช่วยเขาได้ ต้อยก็จะเต็มที่นะคะ แต่ละวันต้อยก็จะคิดหาทางว่าทำยังไงเนาะ เข้าไปดูทางเว็บไซต์ก็ไม่มีใครบอกนะคะ ว่าจะทำยังไงถึงจะสามารถยืนยันที่อยู่อาศัยได้ ต้อยก็เลยคิดว่าโอเค ฉันจะไปตม.ก็ไปนะคะ ไปกับสามีถือว่าไปช้อปปิ้งเนาะไปซื้อกับข้าวที่มุกดาหารอย่างเงี้ยต้อยก็ไปถามทางตม.เขาก็แนะนำมาว่า เขาไม่สามารถยืนยันให้ได้ มันจะมีใบแบบว่าที่เขาหนีบใส่กับพาสปอร์ตน่ะต้อยคิดว่าอันนี้มันน่าจะใช้ได้ แต่ความจริงก็คือใช้ไม่ได้นะคะ ตัวนี้คุณต้อง มันเป็นแค่ เรียกว่าอาศัยชั่วคราวเนาะคุณอยู่ที่ไหนคุณก็ไปแจ้งตม.แล้วเขาก็ออกหนังสืออันนี้ให้ ซึ่งมันไม่ได้เป็นการอาศัยอยู่ที่ถาวรนะคะ อันนี้ก็คือข้ามไปใช้ไม่ได้ แล้วเขาก็เลยแนะนำให้ต้อยมาติดต่อที่ทางอำเภอดู ต้อยก็เลยมาแล้วก็ได้เจอคุณพี่ท่านนั้นแหละค่ะ พี่เขาก็แนะนำมาแต่ว่าของคุณพี่เขาก็คือสามีเขาได้เงินเกษียณอยู่แล้ว แต่ว่า เพื่อยืนยันที่อยู่อาศัยอ่ะจะต้องมีสำเนาทะเบียนบ้านเล่มเหลืองนะคะเขาก็แนะนำต้อยมา ต้อยก็ถามเจ้าหน้าที่ในนั้น แล้วเขาก็บอกว่าทำได้ โดยจะต้องมีทีนี้เอกสารก็ไล่มาแล้วนะคะ ต้อยจำได้ไหม <laughs> จำไม่ได้นะคะ ถ้าอยากรู้ก็กลับไปดูคลิปเมื่อปีก่อนที่ต้อยพูดเรื่องการทำหนังสือสำเนาทะเบียนบ้านเล่มเหลืองนะคะ ก็กลับไปดูว่าใช้อะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆก็คือต้องได้แปลเอกสารด้วย นะคะ แต่ว่าโชคดีที่ว่าเอกสารของต้อยอ่ะสามีต้อยเก็บไว้ตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วตอนที่เราจะทำเรื่องแต่งงานกันอ่ะ มันจะต้องมีการแปลเอกสารเขายังเก็บไว้อยู่ ซึ่งเอกสารอันนั้นไม่มีวันหมดอายุนะคะ สรุปว่า เขาได้หนังสือสำเนาทะเบียนบ้านเล่มเหลือง และก็ได้บัตรประชาชนด้วย หลังจากนั้น สำเนาทะเบียนบ้านเล่มเหลืองเนี่ยจะต้องไปแปลเป็นภาษาเนเธอร์แลนด์อีกนะคะ เพื่อที่จะส่งไปให้กับประเทศของเขา ส่วนสถานที่แปลนะคะ ก็อยู่ที่ขอนแก่น ต้อยเคยให้เบอร์โทรสถานที่แปลเอกสารให้แล้วนะคะ ในคลิป เรื่องหนังสือสำเนาทะเบียนบ้านเล่มเหลืองนั่นแหละค่ะ คลิปนั้นก็ไปดูนะคะ เมื่อสามีต้อยได้เอกสารครบแล้วเขาก็ส่งไปตามที่รัฐบาลเขาส่งที่อยู่มาให้เนาะสามีต้อยก็คือส่งกลับไป รอนานพอสมควรนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด เวลาส่งไปก็แบบว่าเขาบอกว่าเขาจะส่งทางเรือใช้เวลาเกือบเดือนนะคะ กว่าจะถึงฮอลแลนด์ และหลังจากนั้นประมาณไม่ถึง 3 เดือน ทางรัฐบาลของเขาก็ส่งเมลมานะคะ บอกว่าเขาได้รับเอกสารเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะดำเนินการให้เร็วที่สุด เพราะว่าปกติเขาจะเกษียณอายุ 65 เนาะ แต่ 65 หรือ 64 ต้อยไม่แน่ใจ แต่ว่าของสามีต้อยเขาทำทีหลังอะ่ะเขาก็เลยดำเนินเรื่องให้เร็วขึ้น เพราะว่าจะได้เงินเกษียณตั้งแต่ครบวันที่เขาเกษียณนะคะ แล้วก็ไล่มาจนถึงปัจจุบันจะได้เงินย้อนหลังด้วย แล้วหลังจากนั้นก็มีหนังสือมาอ่ะหนังสือเริ่มมาแล้วนะจากบริษัทนี้ที่เขาเคยทำงานว่าเขาจะได้เงินเกษียณจากบริษัทนี้ด้วยมาละ แล้วประมาณเดือนต่อมาก็เริ่มมาอีกของอีกบริษัทหนึ่ง ซึ่งเอาจริงๆอะสามีต้อยคิดว่าเขาจะไม่ได้เงินเกษียณมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ รัฐบาลเนเธอร์แลนด์คงไม่จ่ายให้เขา เพราะว่าเขาทำงานอยู่ที่ฮอลแลนด์จนเขาอายุประมาณ 45 อย่างเงี้ยเขาก็ย้ายมาทำงานที่เบลเยียม เพราะฉะนั้นเขาคิดว่าเขาคงได้ไม่เยอะจากเนเธอร์แลนด์ แต่ว่าเขาคงจะได้บ้างจากเบลเยียมนะคะ เพราะว่าเขาทำงานที่เบลเยียมตั้งแต่ต้อยกับเขาอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ 20 ปีอะนะคะตั้งแต่ต้อยย้ายไปอยู่กับเขา เขาก็เปลี่ยนบริษัทใหม่ เป็นบริษัทของเขียนโปรแกรมให้กับ Pioneer นะคะ ก็เริ่มอยู่ที่นั่นแล้วก็อยู่ที่นั่นจนกระทั่งมาอยู่เมืองไทย ก็ยังคอย support ให้เขาอยู่ ก็เป็นเวลา 20 ปี เพราะฉะนั้นเขาคิดว่าเขาน่าจะได้บ้างนะคะ จากประเทศเบลเยียม แต่ผลปรากฏว่าเขาได้เงินจากประเทศฮอลแลนด์มากกว่าของเบลเยียมนะคะ ที่ฮอลแลนด์เขาจะได้อยู่ทั้งหมด 3 บริษัทนะคะ ที่เป็นเงินเกษียณให้เขา ส่วนเบลเยียมได้อยู่แต่ไม่เยอะ และก็ยังมีอีกบริษัทหนึ่งของเนเธอร์แลนด์เขาจะให้เป็นเงินก้อน อันนี้ต้อยก็เออดีจัง <laughs> ดีจัง เฮ้ย ตังเริ่มมาแล้วความคิดนะคะ ก็คือที่ฮอลแลนด์นะเขาจะเก็บภาษีคนของประเทศเขาคนทำงานนะเนาะมากกว่าเบลเยียม แต่พอตอนได้เงินบำเหน็จบำนาญเนี่ยฮอลแลนด์เขาก็ให้เยอะด้วยนะคะ อันนี้คือข้อดีเลยนะคะ ข้อดีของคนที่จ่ายภาษีนะคะ หลายคนเนาะที่แบบว่าหลายคนหรือเปล่าเป็นหรือเปล่าเหมือนสามีต้อยเวลาที่ต้องจ่ายภาษีแล้วแกแบบแกไม่อยากจ่ายอะแบบเฮ้ยฉันทำงานมาตั้งเหนื่อยนะแล้วได้ตังค์เยอะแล้วต้องมาแบ่งให้กับภาษีอย่างเช่นว่าคนปกติทั่วไปก็ประมาณ 10%เนาะ20 25 30 ของสามีต้อยแบ่งไปเกือบ 40%แกก็เลยเริ่มรู้จักกับเขาเรียกว่าบัญชีเนาะบัญชีที่เป็นคนที่คอยดูแลเรื่องบัญชีให้แกเขาก็แนะนำมาว่าถ้าคุณไม่อยากเสียภาษีเยอะคุณก็ต้องผลิตหนี้ให้มันเยอะๆนะคะ เพราะฉะนั้นสามีต้อยก็เลยใช้เงินเปลืองมากนะคะ ใช้ไปกับ เปลี่ยนรถบ่อยมากนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเครื่องดนตรี เกี่ยวกับอะไรของแกก็ไม่รู้นะคะ ก็คือทำให้ตัวเองมีเงินน้อยที่สุดในบัญชีนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องจ่ายภาษีเยอะ อันนี้ก็คือแกทำอยู่ที่เบลเยียมนะคะ เพราะฉะนั้นเงินภาษีจ่ายน้อยลง แล้วเงินเกษียณที่เบลเยียมแกก็ได้น้อยลงนะคะ ซึ่งแกก็ไม่ได้หวังหรอกค่ะว่าแกจะได้เงินเกษียณนะแกไม่หวังอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้แกไม่อยากจ่ายภาษี แต่ว่าที่ฮอลแลนด์นะแกจ่ายเต็ม ไม่สามารถทำเรื่องแบบทำให้มีหนี้เยอะอันเนี้ยทำไม่ค่อยได้นะคะ เพราะฉะนั้นที่ฮอลแลนด์เขาก็จ่ายให้แกเยอะ ชาติต่างชาติเนาะต้อยว่าทุกประเทศแหละ คนที่อยู่ในวัยเกษียณอ่ะเขาจะมีเงินเกษียณนะคะ อันนี้บอกไว้เนาะเผื่อว่าบางคนที่แบบว่า อยากได้สามีฝรั่งเอาแบบไหนดี ถ้าคุณอยากสบายเนาะอยากได้ตังค์หรือว่าอยากให้สามีเลี้ยงอย่างเงี้ย เอาไว้เกษียณนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเขามีเงินเกษียณนะคะ แต่ถ้าอยากได้ฝรั่งหนุ่มๆเนาะคุณก็ต้องไปร่วมใช้ชีวิตในการทำงานเนาะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันเหมือนต้อยกับสามีนะคะ ที่เราเริ่มรู้จักกันก็ตอนนั้นเขา45ต้อยไปโน่นเขาก็46ใช่แล้วก็เริ่มใช้ชีวิตด้วยกันมา ก็ถือว่าถ้าอายุวัยนี้ต้อยว่าก็เป็นช่วงที่ต้องเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันนะคะ เรียกว่าหาบทั้งหาบทั้งคอนไปด้วยกันนะคะ โอเคเด้ออันนี้แหละมาเล่าสู่ฟังนะคะ ก็มีนะคนก็ถามมาว่าเอาฝรั่งหนุ่มหรือฝรั่งแก่ดี ส่วนต้อยคิดว่า มันก็แล้วแต่สไตล์นะเนาะแล้วแต่คนชอบบางคนก็มันแล้วแต่ดวงแล้วแต่คู่เขาคู่เราเนาะ อันนี้ก็จะไปบอกแทนกันไม่ได้เนาะแต่ว่าที่แน่ๆนะคะ ฝรั่งเกษียณนะเขามีตังค์แน่นอนนะคะ แต่ว่าจะมีเยอะมีน้อยก็ แล้วแต่ว่าเขาทำงานมาหนักแค่ไหนเนาะสะสมมาเยอะแค่ไหนก็ได้ตามนั้นแหละนะคะ ฝรั่งอายุเยอะจริงอยู่ที่เขามีตังค์แต่ว่าบางทีมันก็ไม่ใช่ว่าชีวิตจะราบรื่นนะคะ ส่วนของต้อยเนี่ยอายุสามีอายุเยอะแล้วอันนี้ยอมรับแต่ว่าทุกอย่างมันลงตัวแล้วนะคะ ต้อยก็เลยไม่ค่อยมีปัญหากับสามีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าถามว่าจะเอารุ่นไหนดี ถ้าเอารุ่นที่อายุเยอะแล้วมาเจอกันกับสาวไทยเนี่ย ถ้าผู้หญิงเอาใจเก่งแล้วผู้ชายไม่เจ้าชู้ก็อยู่ด้วยกันได้มั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปต้อยจะมาเล่าให้ฟังเด้อเรื่องฝรั่งวัยเกษียณกับสาวไทยนี่แหละ แล้วทีนี้อันนี้ต้อยเพิ่งได้ยินมาเมื่อวันที่คุณป้าเขามาทำบุญเขาก็มาเล่าให้ต้อยฟังว่ามีเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาเล่าสู่กันฟังเด้ออย่าลืมติดตามรับฟังเด้อก็คือเรื่องสาวไทยก็ไม่สาวแหละอายุก็40แล้ว แต่ฝรั่งอายุก็เป็นวัยเกษียณแล้วอะค่ะ แล้วก็น่าจะเป็นปัญหาเรื่องบนเตียงนี่แหละเดี๋ยวต้อยมาเล่าสู่ฟังเด้อนี่แหละค่ะสรุปเนาะสรุปว่าสามีของต้อยก็คือ ไม่อยากจ่ายภาษี แต่ที่จ่ายไปก็เพราะว่ามันเป็นกฎหมายของเขานะคะพอจ่ายแล้วคุณก็ต้องได้รับกลับคืนมานะคะอันนี้คือเมืองนอกนะส่วนเมืองไทยนี้ คุณก็ต้องซื้อประกันสังคมนั่นละมั้งที่เขาจ่ายให้กับประกันสังคม ถ้าคุณจ่ายประกันสังคมคุณก็ได้ แล้วก็เงินเกษียณสำหรับผู้สูงอายุที่เมืองนอก สามีต้อยก็ได้อันนี้เหมือนกัน แล้วเมืองไทยเราก็มีเนาะคนที่อายุถึง 60 60 ได้ 600 70 ได้ 700 80 ได้ 800 ใช่ไหม อันนี้ต้อยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะสำหรับประเทศไทยเรา โอเคนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของใครหลายๆคนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย กินกาแฟก่อนพระอาทิตย์ส่อง
ซอยดำ ตักกินไหมล่ะ
แกงเห็ดบด
โอ้ยแกว่ามันเบอร์มันแห้งคือได้เลยไอ้ที่ซอยไปละ
วันนี้เราจะกินแกงเห็ดบด
กินไหมล่ะนะโทษนะโทษนะจะโคหมูอ่ะนี่
จะโคหมู
จะหมูโค
มือละ